ไหลไปก่อนพันสองไหลไปหนึ่งดอกดอกนี้โอ้เจ็ดพันสองโอ้ my god โอ้โหมาหมื่นหนึ่ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
ไก่จ้า ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่ในเกมของไก่แจ๊คึกขนองเดสของเรานะเพื่อนเช่นเดิมมาโอเคมาจัดกันเลยดีกว่าแล้วกันครับวันนี้ชมบัตรเทหาไหลเดี๋ยวเริ่ม bet สิบสองไปก่อนเปิดมาดีๆ scatter ลงเลยไหมจ้าไอ้แจ๊ไอ้แจ๊โอ้โหไม่ลงสวยงามคูณหนึ่งไปช่องขนาดนี้ หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีอึบตุบตุบตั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 บไม่ลงว่ะ แม่งไอ้แจ้ โอเควายช่องสองว้าวอีกไปเทอร์โบ เทอร์โบไปเพื่อนเคเรอร์ดอกนี้สวยงาม รักมาก่อนใคร ถึงช้าไปต้องช้ำใจ แน่นอน scatter ลงมาเพื่อนเอ๊บปู่ยังอีกลงเถอะ ลง ลงมาอึ๊บดึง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 กูดึงอาเรียบร้อยไปเพื่อนเข้าฟรีไปก่อน โอเค สวยถือว่าดีถือว่าปังปุริเย่ปกปก ไป ไปไปมาครับเข้าฟรีไป bet สิบสอง เอ๊บไปก่อน ว้าวชิบหายเฮ้ย อาเรมาโตโรมาตอย เฮ้ยเพื่อนรักสวยงามวายมาหนึ่งตัวโอเคมีสิบไหลไปเพื่อนขอวายหน่อยเก้าเออได้ไหลเอ้ยไปไม่สุดวายอีกสามหมุนคูณแปดว่าไง ขอวายหน่อย วายกูรา โอ้โหน่าเกลียดที่สุดไอ้แจ้มาหนึ่งห้าศูนย์ครับโอเค เท่าไหร่ มาสองร้อยโอ้ยให้แบบจักรจี้อ่ะ ไอแอมเชอรี่จักรจี้หัวใจไป bet สี่สิบเลย อืมวายมาหนึ่งสวยงามต้องมีดอกตกค้างแน่นอนมีสามติ้งสามติ้งโอ้ยไอ้แจ๊ผ่าไปเจ็ดสองศูนย์มาดี บิ๊กไปก่อนหนึ่งดักโอเค bet สี่สิบมาว่ะกูไม่ลงงอข้างใน โอเคเพิ่มหน่อยครับไปสักแปดสิบมา ลากมาก่อนใครเข้าฟรีหนึ่งดอก <laughs> มาแล้วลูกโอ้ยไปแปดสิบด้วยแกแขนแกแขนให้พ่อหน่อยนะ ไก่จ้า เอานะวายโอ้โหไม่ได้ใช้วายแม่งเอออยู่ข้างหลังยังดีไอ้แจ๊มาวายสามตัวขอไหลก่อนเพื่อนสวยงามตรงนี้โอ้โหสี่พันสามกูเลิกเลย โอเคมาสี่พันหก โอ้ my god ขออีกหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป มาเท่าไหร่พันแปด ขออีกนิดชีวิตจะสดใส อีกนิดอีกนิดกดไปก่อนสุดท้ายคูณสิบสี่โอ้ยไปไม่สุดอีกแล้วว่ามาหกพันห้าครับ ไปเบ็ดร้อยยี่ปุ้ง ปังปังปังกระมังสักผ้าอึ๊บอึ๊บอุ้ยเจ้าเกเตอร์อีกตัวเดียวเพื่อนรักอีกตัวเดียว ลงไม่ลงลงไม่ลงลงไม่ เออวายมาดอกนี้สวยงามไหลไก่ป่าไปเจ็ดเก้าสองอู้เต็มกาลาเบลมาพันห้า ขออีกนิดอีกนิดอีกนิดนึงเพื่อนกูขอโลบหน่อยเออสวยเพื่อนขอวายสองมาตามดั่งใจขอ เออไหลไปก่อนพันสองไหลไปหนึ่งดอกดอกนี้โอ้เจ็ดพันสองโอ้ my god โอ้โหมาหมื่นหนึ่งรายเนาะ โอเคครับผมพอเลิกเลิกกูเลิกกูเลิกเลยกูเลิก วันนี้ไรมาเที่ยวมาหมื่นแปดหน่อยๆครับเพื่อนครับโอเคเนาะก็เลิกดีกว่าก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กระดิ่งกันให้ด้วยนะครับไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย